ใบมะกรูดอร่อยมากเลยนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พระเอกเล็กกี้เราได้ตั๊กแตนมา
อ่า อ่า
ก็เลยสิเอามาทอดวันนี้สิเฮ็ดสูตรบ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้ย เพิ่นสิทอดเพิ่น
ตัวตัวระวังเลย
สูตรเพิ่นเพิ่นสิทอดใบบักกูดก่อนว่าซั่นว่า
แม่นครับ
ฝนตกค่ะพี่น้อง
ใบมะกรูดเนี่ยใส่ชูรสกับรสดีเนี่ยแซ่บมากเลยเนี่ย
เออ
ผู้ใดได้กินแล้วสิติดใจได้ใบมะกรูดบอก
โอ้ยเป็นตาแซ่บเลย
แม่น
นั่นเนี่ยตักน้อยๆนะ
นี่ สิบ่อ้วนจั่งใดเนาะมีแต่แนวกับแกล้มอยู่ในตู้เย็น ส้ม ส้มนี่เป็นส้มอันนี้ขั้นตอนแรกเราก็ทอดใบมะกรูดต่อไปกับทอดตั๊กแตนครับแล้วก็จั่งทอดพริกทีหลังเนาะ พริกนี่เราทอดแบบแป๊บเดียวบ่พอบ่พอครึ่งนาทีพริกต้องเอาเอาเอาขึ้นนะมันสิไหม้ อันนี้เราก็ อ่าต่อไปจะเป็นตั๊กแตนนะครับ อ่า
ทั้งหุ่นโลจักบาทป่ะ
สองร้อยแปดสิบครับบ่แพงอยู่บ้าน
สองร้อยแปดสิบ
แม่น ไม่เป็นไร จ้ะ ผมเลยสักสามจานเนาะ ไฟจวดๆเลยนะครับก่อนค่อยเบาไฟนะครับ อันถึงสิกรอบเนาะ น้ำมันน้อยบ่ได้นะทอดตั๊กแตนเนี่ยเขาจะเสียของถ้าน้ำมันน้อยนึงจะทอดครับเสียของเลย ต้องน้ำมันหลายๆยังสิกรอบ
มันบ่มันบ่อ่อนกรอบมันว่า
แมนถ้าเกิดน้ำมันน้อยบ่กรอบครับ สิเสียของทันทีเลย
บ่
เนี่ยเป็นแซ่บบ่
แซ่บ
พี่น้องเดี๋ยวเบาไฟไฟกลางเลยครับพี่น้อง พอไฟแห้งจวดแล้วก็ลงมาไฟกลางครับ ให้ตัวตั๊กแตนมันเบา
มันฟูนว่าสังเกตง่าย
อ่า แม่นให้มันฟูมันเบาแต่ว่าก็อย่าเบาโพด กะตั๊กแตนเบาอีกคนคนคนเอาขึ้นเลย อันนี้คือได้ได้บักกูดเลย อ่า เดี๋ยวสิอ่อยคนคนเครื่องเนาะ นี่ค่ะนี่ที่ตู้เย็นอยู่บ้านตลอดครับ
ๆอืม
เทือละกิโลครึ่งเทือละกิโลครับ
อัดอัดฟิตไว้บ่
ใส่ถุงใสเขาเขาใส่ถุงมาให้เลยถุงละครึ่งกิโลแล้วก็เอามาอัดฟิตไว้
อ๋อ
แล้วก็เอามาทอด
อันที่เอามานี่คือจักโลนี่
ครึ่งกิโลเองครับ
ครึ่งโลตินี่ป๊าดแสดงว่า
ไม่ไม่ อันนี้น่ะสองอันนี้คือสองจุดห้าขีด
สอง
อันนี้คือสองจุดห้าขีด
เออ
ได้เยอะไหมครับ
เยอะเยอะ
ที่เราไปกินจานละร้อย
เออเออ
ในในคือในร้านอาหารกับแก้ม
มันก็มันก็แพงเนาะน้ำมันก็แพง
อันนี้ไม่ไม่อันอันนี้ก็คือได้ประมาณ สี่จาน
<chuckles>
สี่จานครับ
แม่นคันนี้ในร้านอาหาร
ใช่แพงครับ หากินยากครับแล้วก็อยู่ตามที่ว่าอ่าตามงานวัดกะ ห้าสิบบาทได้น้อยเดียวครับ อันนี้ก็เสร็จอันนี้ก็กำลังเริ่มฟูแล้วครับเนาะ ใกล้ได้แล้วครับ ใกล้ได้แล้วรออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสามจานในวันนี้ กินน้ำกันพี่น้อง
เครื่องเคียงเขามีหยังแหน่
เครื่องเคียงก็มีใบมะกรูดทอดครับแล้วก็มีตั๊กแตนแล้วก็มีพริกแค่นี้ครับแล้วก็
อีก
เอาไปใส่ชูรสก็รสดีครับรสดียะรสดีบ่ให้ใส่หลายนะครับ
อืมแต่
เพราะว่ามันสิเข้ม
แต่ชูรสหลาย
ชูรสหลายได้ครับเพราะว่าชูรสมันก็นัวแล้ว
<chuckles>
รสดีเนี่ยใส่น้อยเดียวพอ
ฟูแล้วฟูแล้ว
กำลังฟูแล้วครับเดี๋ยวบัดนี้เขาก็ซิมเมืองบัดเนี้ย
ยามไปซ้อมรำจังขาตั๊กแตนคาคอบัดนี้
แม่นครับ
อืม
อืมพอครับ
อืมกรอบแล้ว โอ้ปิดปิดไฟแล้วก็เอาเอาบักพริกลงเลยบ่
บอครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอกพริกจังเปิดไมค์กันเลยครับ
<chuckles> ลืมข้าวติ
บอบอบอกพริกมัน บอกพริกมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันสุกครับ
น้ำมันมันร้อนอยู่สิพวกประเดี๋ยว
แม่นครับ แม่นบอกพริกนั่นบอกบอกพริกแต่เกิดอันนี้ลายมันใหม่ เอาตั๊กแตนเนี่ยหามใหม่นะเอาแบบ กำลังแซ่บกำลังกรอบ
เอาไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้นะตั๊กแตนไข่ด้วยนะครับเนี่ย
เหรอ
ทุกคนกินจะติดใจไข่เท่านั้นผมสั่งไข่เท่านั้น
อ๋อ
มันมีวันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ไข่ผมก็ทักไปหาเจ้าของฟาร์มเขาขาประจำไงผูกขาดเลย
อ๋อ
เขาจะจับได้ทีละสองกิโลเฉพาะผมก็เอาแล้วหนึ่งจุดห้ากิโล
อ๋อ อ๋อ
เขาได้ขายให้คนอื่นแค่อีกครึ่งกิโลเขาเลี้ยงได้แค่นั้นครับ มันเบา
จ้า
ตั๊กแตนมันเบามากครับเขาเลี้ยงได้ยาก ที่อื่นขายโลละสี่ร้อยกับสามร้อยห้าสิบแต่ว่า ผมขาประจำ เขาให้สองร้อยแปดสิบครับกินมาประมาณเป็นปีแล้ว อันนี้เขาก็เอาน้ำมันออกนะครับเนาะ อ่ะ มาที่นี่กับพริกแห้ง พริกแห้งมันลงไฟกัน ได้บ่บ่ได้ เปิดก็ได้ เปิดเปิดเปิดไม่จังไหนเนาะ โอ้ดีมีปืนอยู่ครับ นี่ของเพื่ออย่างในเขาครัว จำหนึ่งเนาะมาเนี่ยเป็นการเสร็จแล้วครับ เพื่อกินถือพี่กยาบากันเด้อพี่น้อง
เอาล่ะ
เพราะว่าปนไปทุ่มมากครับ ให้กินแกงดีเลย มาอันนี้ก็ไม่บ่ได้ น้ำมันหอมจริงๆนะเมื่อกี้นะบ่พริกมันเบาไฟไปพอดีเลย อันนี้ไม่บ่ได้ ไม่มันสิกินหรือ เหลืองแล้วครับ กินเลยครับพ่อครับ นั่นนี่ครับอ่าต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ พอเราได้พริกทอดมาแล้วโอ้ย อันนี้แก้มเราย่างดีเลยเนี่ย
กับแกล้มบ่
กับแก้มแก้มเราย่างดีครับอยู่ร้านอาหารอยู่ร้านบอกเราเก่าศูนย์เพื่อนเราไปมาเดี๋ยวเพื่อนสิมีขายตลอดจานละแปดสิบบาทถึงร้อยหนึ่ง
อืม
อ่านะครับ เพื่อน เพื่อนสิมีขายตลอดบ่ขาดร้านครับลูกค้าสั่งดีครับ ตั๊กแตนเลี้ยงน้ำกับท่านคนเลี้ยงก็ได้ นี่ผมกับเก่าศูนย์เนี่ยร้านเก่าศูนย์เนี่ยผมซื้อเมาเบิด
ขึ้นแล้วลูกตกเข้าไปยากว่ายาก
อ่ะ มาดูการปรุงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวหาไปก่อนเอา ปรุงนะครับนะ
อยู่ในโฮมลูกหลาน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ไหม ลูกเห็นคุณรถไหม
ว้าย
โอ้ยลูกคอย
แม่ มันขาดเลย
ลูกคุณรถเราอยู่กระปุก
ชูรสแล้วก็ห่อมา
แม่ไม่เป็นไรครับ
สีฟ้า อืมนั่นแหละ นาน
อืม
แสบหลายเด้อ
สิบห่อละสิบบาทเหลือเครื่องหนึ่ง
โบ
ลูกตอบคำเดียวไม่แสบสิหมูหูไปสิ
อืมบอแซ่บมันหูไปครับอันนี้ผมใส่น้อยตัวนี้พอดีอันเพิ่นไล่สด
แมน
โอ้พอดีมันอัดวิดีโอขึ้นไล่สดอ่ะรสดีจะใส่เยอะนะครับ
อ่ะอ่ะ ค่ะ
พอครับ นิดหน่อยพอมันเค็มไม่เค็มชูรสแล้วครับ
โอ้ยหอม
แล้วทีนี้ คนเลยครับ
ลูกแม่จะเอามะนาวใส่ถุงให้เก๊
คนเลยครับ
จ้ะ
แม่เอามะนาวใส่ถุงไว้ให้แล้ว
อยากให้นางเอกเก๋
แม่
ชิมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าให้นางเอกเก๋ชิมเบิ้ง
ซิมซิม
ครับผม
อ่ะตัวมันไข่ พี่น้อง
ใครเลย อืมพอดี พอดีแล้วพอดีแล้วเอาละเข้มกับซ้ำ เข้มกับกินเราแกมเอา
อืมอืม
แซ่บบ่ปะเนี่ยฮ้อน
ได้ได้
อืมได้ได้ว่าแต่นางเอกเก๋บาง
อืม
แซ่บแซ่บมันเนาะ
สุดยอด
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
แซ่บให้หูไป
แซ่บมาก บ่แซ่บไปหาหมอบัดนี้แหละสั่งแบ่งเป็นสามจานบัดนี้
ครัวคุณต่อย นี่ไง
<laughs> ฝีมือมากเลยมาสันแม่มา
ฝีมือมากเลยดูสิครัวคุณต่อยเนี่ยดูสิ
ดูนะ ซิมมึงแม่ซิมมึง กรอบกรอบ แซ่บแซ่บ
แซ่บหลาย
อันนี้ของเรา
แซ่บหลายลูกขอบคุณมาก
แม่นี่ของเรา
นี่ของเรา
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถือไปให้พี่คนนั้นอีกต่างหาก
แล้วพี่คนไหน
แซ่บที่ดีอ่ะ
อ่ะพี่
พี่เป็นทอมเหรอ นั่งนั่งจะกินอยู่เหรอ
เว เอากินครับจะชอบจะ